สวัสดีครับ กับเมนูอาหารจากป่าวันนี้นะครับ แก๋งเห็ดถอบนะครับ ช่วงนี้เห็ดถอบก่ำลังออกใหม่ครับ ช่วงหัวดูนี่ก็ราคาจะแปงสักหน้อยเด้อปี้น้องนะครับ ต๋อนนี้ตี้ไปกาดไปซื้อมาตะเจ๊านี่ราคาอยู่ 600 ป๋ายนะครับ กิโลนึ่งนะครับ แปงกว่าจิ๊นลาบกั๋นเด้อครับ วันนี้เฮาจะแก๋งแบบสูตรดั้งเดิมดั้งเดิมหน้อยนะครับ จะเอารสชาติแบบเมืองๆ ครับ เครื่องปรุงตี้ใจ๊ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ใส่เกลือนะครับ ตามด้วยข่าจะไคร้นะครับ แล้วก็จะใจ๊พริกแห้งนะครับ หอมขาว หอมแดง แล้วก็กะปินะครับ เครื่องปรุงตี้เฮาใจ๊ก็จะมีประมาณนี้ครับ ต๋ำหื้อมันเข้ากั๋นนะครับ บ้านใผตี้เป๋นดงเห็ดถอบนะครับปี้น้อง เห็ดถอบมีนักมีหลายนี่ก็ทักทายกั๋นมาพ่องเน่อครับปี้น้อง เพื่อจะได้ส่งมาหื้อตางเพจจิมพ่องนะครับ สมัยแต่ก่อนไปเยียะก๋านอยู่พะเยานะครับ ตี้เมืองโป๋งนี่นะ เปิ้นเป๋นดงเห็ดถอบเนาะ เปิ้นต้มเก็มเห็ดถอบนี่มาสู่นะครับ โอ้ กิ๋นบ่ดายเด้อปี้น้อง กิ๋นเล่นนี่นะครับ แต่บ่าเดี่ยวนี้กิโล 600-700 นี่ก็นักแก่พ่องนะครับ แม่ก๊าเห็ดถอบนี่เก่งนะครับปี้น้อง เวลาเฮาไปซื้อเห็ดถอบตี้กาดนี่เนาะ เวลาเปิ้นหยิบเห็ดถอบมาปาดหื้อเฮาผ่อนี่นะ แก่นใดก็เป๋นแก่นหนุ่มหมดนะครับปี้น้อง เห็ดถอบหนุ่มนี่มันในมันจะขาวๆ เนาะ แต่ว่าถ้าเห็ดถอบแก่นี่มันในจะดำนะครับ อันนั้นเฮาต้องเอาไปซอยบางๆ แล้วเอาไปคั่วนะครับ ก็อันนั้นก็ลำไปแหมอย่างนะครับ แต่แก๋งนี่ ผ่อเอาตี้มันหนุ่มๆ หน่อยเด้อครับ บอกแม่ก๊าเปิ้นเลือกเอาตี้มันหนุ่มๆ หน่อยนะครับ ต๋ำน้ำพริกเสร็จแล้วก็ตั้งน้ำหื้อเดือดเลยครับ จากนั้นก็ใส่พริกแก๋งลงไปนะครับ ตั้งน้ำไว้สักกำนะครับ ก็ใส่เห็ดถอบลงไปนะครับ วันนี้เฮาจะใจ๊ผักพื้นบ้านอยู่สามอย่างนะครับ ใส่แก๋งเห็ดถอบของเฮานะครับ ก็จะมีใบมะเม่านะครับ แล้วก็ยอดส้มป่อยนะครับ แล้วก็ยอดมะขามนะครับ แต่ว่าถ้าใผบ่มีเนาะ ก็ใจ๊มะขามเปียกนะครับ มะขามส้มเนี่ยครับ เอาก็ได้ครับ ใจ๊แตนเอาก็ได้ รสชาติส้มมันก็จะนัวๆ ไปแหมอย่างนึ่งนะครับ บ้านใผนะครับตี้มีพื้นที่ป่าชุมชนของตั๋วเก่านะครับ ก็จ้วยกั๋นดูแลฮักษาไว้หื้อดีเด้อครับ พื้นที่ป่านี่นอกจากเฮาได้ใจ๊ประโยชน์นะครับ ได้ใจ๊ไม้ใจ๊สอยแล้วนะครับ ก็ยังเป๋นแหล่งรายได้นะครับหื้อเฮาแหมนะครับ นอกจากนั้นป่าก็ยังเป๋นแหล่งซูเปอร์มาร์เก็ตขนาดใหญ่เนาะ ตี้เฮามีอาหาร มีความมั่นคงทางอาหารนะครับหื้อเฮานะครับ ทุกฤดูกาลนะครับ อย่างช่วงนี้ก็ฤดูกาล ฤดูฝนนี่ก็จะมีเอาอาหารเยอะนะครับ ผักไม้ไส้เขือ เห็ดนะครับ หน่อไม้ต่างๆ นานานะครับ สุกแล้วก็ตักใส่ถ้วยได้เลยครับผม เตรียมข้าวนึ่งอุ่นๆ มาเลยครับผม อย่าลืมจ้วยกดติดต๋ามกดไลก์หื้อเฮาตวยเด้อครับ เดี๋ยวเฮาจะได้มีเมนูอาหารพื้นบ้านมานำเสนอกั๋นอย่างต่อเนื่องครับผม